สำหรับน้องๆที่ได้รับแจ้งว่าโปรไฟล์ได้ผ่านการตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทางพี่ได้อัปโหลดเอกสารให้ครบถ้วนแล้ว ให้น้องๆกลับเข้ามาใน Account ตัวเอง แล้วก็เช็คข้อมูลทั้งหมดเบื้องต้นก่อนนะคะ หากมีข้อมูลที่ต้องการแก้ไขก็สามารถแก้ไขได้เพิ่มเติมหรือปรับเปลี่ยนได้นะคะ จากนั้นในหน้า Upload Documents ให้กด Save and Continue ค่ะสำหรับหน้า Fast Match Preference นะคะ จะเป็นคร่าวๆว่าน้องสนใจจะไปอยู่กับ Host Family ที่รัฐไหนนะคะ ความสำคัญที่ต้องการไปรัฐนี้มีเท่าไหร่ แล้วก็รายละเอียดต่างๆที่อยากลงนะคะ อันนี้ถ้าอยากลงก็ได้นะคะ แต่ว่าแนะนำเลยว่าให้ว่างไว้ดีกว่านะคะ เพราะว่าเวลาที่มี Host Family จากรัฐอื่นเขาอาจจะไม่ค่อยมาสนใจโปรไฟล์ของน้องเท่าไหร่นะคะ ให้ปล่อยว่างไว้ดีกว่านะคะ แล้วก็ให้กด Save and Continue ค่ะ จากนั้นจะเป็นหน้าของ J1 Au Pair Agreement นะคะ ตรงนี้สำหรับน้องที่มี iPhone สามารถใช้ iPhone เซ็นได้เลยนะคะ หรือว่าน้องที่ใช้คอมพิวเตอร์แล้วมี Adobe Sign นะคะกดตรงนี้ค่ะ จะขึ้นมาตรงหน้า Au Pair Agreement นะคะ อันนี้ให้ใส่ชื่อ first and last name of Au Pair ตามตัวสะกดตามพาสปอร์ตนะคะ Initial คือการใช้ตัวอักษรแรกกับตัวของนามสกุลกับชื่อนะคะ อันนี้ก็มะลิรักไทยก็จะเป็น initial เขาจะเรียกว่า MK ค่ะ แล้วก็ initial อีกทีหนึ่ง ให้น้องๆอ่านเงื่อนไขนะคะ ก่อนที่จะเซ็นด้วย แล้วก็เลื่อนมาจนอ่านเงื่อนไขให้ครบถ้วน เลื่อนมาจนหน้า 10 นะคะ Click here to sign ตรงนี้จะเป็นการเซ็นลายเซ็นให้เหมือนกับพาสปอร์ตนะคะ สมมติพาสปอร์ตเซ็นแบบไหนก็กด draw แล้วก็เซ็นได้เลยนะคะ ต้องเป็นคอมที่มี Adobe ด้วยนะคะ ถึงจะเข้ามาใช้นี้ได้ หรือว่าถ้าเป็น iPhone ก็สามารถใช้ได้ค่ะ แล้วตรงนี้ใส่ชื่อกด apply อันนี้พี่ขออนุญาตไม่กดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเด้งเข้าระบบของทางอเมริกาไป ตรงนี้ใส่ email address นะคะ เป็น email address ที่ใช้ในระบบค่ะ จากนั้นก็ให้กด submit ไปได้เลย